ไปจอดปั๊บนะ ใช่เอาข้างอาจจะ ชิดยัง ความที่ เรามีปัจจัยอย่างนี้
ลูกนิมิตที่เป็นตัวแทนของเรานะ เป็นตัวแทนของเรา ที่จะฝากฝังชื่อของเราเนี่ยไว้ในพระพุทธศาสนา อานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการ ใช้ โบสถ์หลังนี้ก็ดี
ทำอาหารประจำทุกวันเสาร์ค่ะ
ทุกวันเสาร์
พี่ไก่ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้ววันอาทิตย์ก็มาด้วยพรุ่งนี้ก็มาอีกนะคะพรุ่งนี้ก็มา
วันนี้ทำรวมมิตรมานะคะ แล้วก็แกงส้มปักใต้ แล้วก็ไข่พะโล้แล้วก็ผัดกะเพราค่ะ อันนี้อาหารที่
สวัสดีค่ะนี่กันมาลัยนะคะ ก็มาทำแก๊งนางฟ้าทุกวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็ทำลาบหมูทำ ไก่มะม่วงหิมพานต์แล้วก็ข้าวกล้องมาแล้วก็จะมีสาคูด้วยค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ ค่ะเดี๋ยวยกไปเอง
This is my offering.
แล้วกดไลฟ์สดเลย เดี๋ยวยก ให้คุณแม่ดู
ครับผม
นี่อุตส่าห์ ทำเป็นแครอทมานะคะ สวยงามไหม สวยงามแล้วนี่ก็
สาธุ วางเลยจ้าสาธุเดี๋ยวโดนนะ คว่ำ อ้าวมา สาธุ
สาธุ สาธุ
เอาด้วยกันแล้วนะจับเนาะโอเคจ้าสาธุ
สา
สองมือจับสองมือเอาสองมือ
จับสองมือนะคะ
ใช่ เลยทีเดียวเลย
ได้รวมกันทีเดียวเลย
ทีเดียวเลย
สาธุ
มา
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
เอากรวดน้ำด้วย
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา สัพพิ ติ วาย จันทสัทธาโส ไข้ มีอายุขัยยืนยาวให้สร้างบารมีไปนานๆ ติดตามการติดสร้างบารมีกับหลวงพ่อกมลวัฒนะ
ให้บุญเยอะๆนะจ๊ะ
เมื่อกี้น้ำตาออกมาแบบปลื้มสุดๆแบบไม่รู้ว่าจะปลื้มขนาดไหนแล้วค่ะแบบสาธุเลยค่ะเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆมา ทุกคนต้องมาทำบุญกันนะคะสะสมบุญคือแบบว่า คือสะสมบุญเนี่ยดีมากสำหรับไม่ต้องรอถึงชาติหน้าชาตินี้เราได้เราเชื่อนะคะค่ะสาธุค่ะทีนี้เดี๋ยวจะไปปิดทอง